กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมเนาะเมื่อนี้บ่าวแอมจะพาพระเที่ยงไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อเสี่ยง อาจารย์เสี่ยง เพราะว่าหลานเพิ่นเสียชีวิตไม่ไหมครับผมเพิ่นไปร่วมทำบุญ กลับมานำมาฮอดบ้านว่าสั่นสิมาบอกเลขบอกเธอเดียวครั้งเดียวเราก็สิบ่มาอีกว่าสั่นโอ้ยคักเนาะครับผมท่านผู้ชมเฮียนแห้งเพราะว่าคนผูกคอตายครับผม คนผูกคอตายเอาครับสิเป็นเลขตัวไหนสองตัวหรือสามตัวเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทาง ไปฟังจากปากคุณพ่อเสี่ยงหรืออาจารย์เสี่ยง ไปเลยครับเดี๋ยวขออนุญาต เดินทางแป๊บหนึงครับผมเดี๋ยวไปเจอกันทั้งบ้านของคุณพ่อเสี่ยงเลยเนาะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเสียงครับสวัสดี
ครับครับครับ
สวัสดีค่
ครับ
เจริญลูกหลานทุกคน
ะ
สาธุสาธุครับ
คุณพ่อเสียงหรือว่าอาจารย์เสียงเนาะครับผมเนาะ
ครับ อาจารย์เสียงหวยเด็ดครับ
อาอาจารย์เสียงหวยเด็ดค่ะท่านผู้
ครับผม
ส่วนมากอาจารย์ได้กับความฝันบ่ครับที่เลขที่เคยโชคดีมา
ชม
ฝันทั้งเทื่อก็ฝันว่าผีมาบอกทั้งเทื่อก็ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางทั้งเทื่อก็ฝันว่าคนตายแต่เก่าๆพุ่น
ครับ
ผู้เมื่อเนี่ยอายุหลายแล้วฝันเกี่ยวแต่พวกหมู่พวกพวกพวกตายไป
อืม
มาบอกมาหยังนี่ล่ะบอกเลขบอกหวยเออฝันแต่ว่าเมื่อนี่ไปงานศพของหลานมามัน
ค่ะ
ไปงานศพของหลาน
ผูกข้อตาย
ว้าย
ห้วย
อืม
มันผูกข้อตาย
สั่งว่าเถอะเนาะ
พ่อตาย
ไปผูกข้อตายแต่ไอ้ผูกข้อตายมาแล้วเพิ่นไปเฮ็ดบุญน้ำมันอีกนานเหมือนก็เลยไอ้จำว่าเป็นไปงานศพเธอมาซะ
โอ้ โอ้ ไปมามือมือนี่
ว่าแต่มาเดี๋ยวนี้แกเขาว่าเฮ็ดอิหยังให้เธอ
โอ้ครับ ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้
อืมฝัน
เอาเสียใจนำครับ ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆ
เออ บาดนี้
เสียใจนำเด้อพ่อ
นะครับเนาะ
ไปแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวเธอเนี่ยฝันเกี่ยวก็ได้ไปงานศพของเธอ ไปงานของเธอเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเธอมาบอกเด็ก
ครับ
หมอเนี่ยหมอตายผูกข้อตายนี่นะตายอยู่ข้างเฮือน
ครับ
เป็นผู้ชายที่บอกครับ
ผู้ชายผู้ชาย
ค่ะ
อืม
เออฝันว่าเธอมาบอกเด็กบอกหยังของตะกี้ก็อยู่น้ำกันกับเธออยู่น้ำกันกินสุขกินยึดน้ำกัน
ครับ
วันเธอมาตายอายุเธอนั่นสี่สิบปี
สี่สิบปี
เออสี่สิบปี
ครับ
อายุเธอนั่น
อายุยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ
บาดนี่แต่ว่าเธอบอกนั่นว่าสามเก้าเจ็ด
บอก
สามเก้าเจ็ด
เออสามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เออเธอบอกว่าสามเก้าเจ็ดเออแต่ว่าไอ้เรียกว่านั่นสี่สิบสี่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้าน
บ้านนี่สี่สิบสี่
ที่ผูกข้อตายใส่นั่น
แม่นที่ผูกข้อ
ครับ
อืม
ตายใส่
บ้านเลขที่สี่สิบสี่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเธอบอกเจ้าสิ พอล่วงเจ้าซื้อรถเด้อมันสิออกนี่ล่ะคอยสิบอกเจ้าคอยสิบ่มาอีกแล้วว่าซั่น
อ๋อ
สามเก้าเจ็ดครับเอฟซี
ครับสามเก้าเจ็ด
อายุสี่สิบปี
ว่าเจอสามเก้าเจ็ดว่าก็บอกแล้วก็สิลูกเลยได้ลูกไปเข้าห้องน้ำมานอนอีก
ครับ
มานอนเสือกไปอีกก็ยัง ก็คือมันนี่ละอีก
ครับ
ผู้ลุงผู้ลุงซื้อเพิ่มมาอีกแล้วว่าซั่นเจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
แม่น
อืม มันก็เป็นเลขสลับกันนิดหนึ่ง
เจ็ดสี่สามตัวได้ห่วยกูได้ชื่ออะไรกูจะชื่ออะไรบ่เจ็ดสี่สามได้ดอกว่าซั่น
ครับ
แต่ของได้ลูกพอดีลูกไปหากินกาแฟกาแฟไปต้มน้ำร้อนก็ได้เว้ากับแม่หวานเออเมื่อคืนว่าฝันว่าหลานมาบอกเด็กตื่นมาก็เลยไปงานของเธอเนี่ยมันเกี่ยวแก่กับที่เว้าเรื่องมันบ่ว่าไปงานไอ้ศพมันนี่
ค่ะ
อื
ค่ะ
มันมาบอกเด็กก็ได้ไปงานเพิ่นเขาจะมาเดี๋ยวนี้
ม
ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้ครับผม
คือเขาก็บอกว่าซื้อได้แล้วเด็กม่วนนี่
ครับ
เออว่า
เขาเจ้าสิบ่โสกันพอแรงบ่คะพ่ออยู่งาน
โหกันอยู่ โหกว่าเด็กม่วนนี่แต่ว่าแต่ของก็ได้ชื่อเอาห่วยมาหันมาเบิ่งลอตเตอรี่มาหอดมันเปิดเบิดแต่บักขายลอตเตอรี่หั่น
อืม
ครับ
ลืมเอาตัวเลขให้เบิ่งเห็นบ่ชัดนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชม สามเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สาม สี่ศูนย์สี่สี่ ครับผมเนาะเพิ่นมาบอกนั่นสามเก้าเจ็ดกับเจ็ดสี่สาม
ค่ะ
อายุเพิ่นสี่สิบปีบ้านเลขที่สี่สิบสี่เนาะเอาท่านผู้ชมมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองพอเที่ยงก็ติดตามให้ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง
ให้เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไผมากกระจัดขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานบ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะตัวเลขของคุณพ่อเสี่ยง อาจารย์เสี่ยง คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดี มาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ โชคลาภครับผมฉะนั้นไปซอยขาดซอยขายฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับอ่าอ่าจะหยุดจะเดิน